และคุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้นเอง ขณะที่ผมล้มลง แล้วผู้หญิงคนนั้น เขาก็ค่อยๆเดินเข้ามา แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า
99 มาแล้วได้เวลา
เบื่อกันไหมครับ กับเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าคุณเบื่อ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium จาก D-Confirm ของแท้ที่รับประกันว่าถูกกฎ ในราคาเริ่มต้นเพียง 14 บาท จากปกติ 209 บาท พร้อมกับแถม YouTube Music ให้ฟังเพลงฟรีตลอดการใช้งาน แล้วเท่านั้นยังไม่พอ เขายังแถม Viu Premium ให้ไปเลยฟรีๆอีก 1 เดือน แล้ว YouTube Premium ของเขายังสามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ จะเปิดพร้อมกันก็ไม่มีปัญหา ปิดหน้าจอก็ยังฟังเรื่องผีได้ นอนหลับไม่ต้องสะดุ้งตื่น และสำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว ก็สามารถใช้อีเมลเดิม ย้ายมาใช้กับ D-Confirm ได้เลย ทีนี้จะฟังเรื่องผี จะฟังเพลง หรือจะฟังสปอยหนัง ก็ไม่มีโฆษณากวนใจอีกต่อไป สำหรับใครที่สนใจ แอดทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนะครับ หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย มาใช้กันเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมอยากเล่า เป็นเรื่องราวตอนที่ผมอายุ 16 ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างหดหู่ เกิดจากการกระทำของผม และเพื่อนสนิทของผมเอง ซึ่งอาจก่อให้เกิดความไม่สบายใจ มีความสะเทือนใจในบางช่วงบางตอน และถึงแม้ว่า เวลาจะผ่านมานานมากแล้ว แต่ผมก็ไม่เคยลืม แล้วก็ยังนึกถึงเขา มาจนถึงทุกวันนี้ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ต้องย้อนกลับไปในตอนนั้น สมัยตอนที่ผมอายุ 16 อยู่ในวัยคึกคะนอง ไม่ค่อยมีความคิดความอ่าน ตามประสาของเด็กต่างจังหวัด ที่พ่อแม่ไม่ค่อยสนใจ เที่ยวเล่นไปตามประสา ทำให้ตัวของผมเองนั้น ค่อนข้างที่จะโง่เขลา แล้วก็ใช้ชีวิตไปตามสัญชาตญาณ ซึ่งชีวิตของผมตอนนั้น ด้วยความที่เป็นชุมชนเล็กๆทำให้ตั้งแต่เกิดมา ผมเลยมีเพื่อนอยู่หลายคน ที่เติบโตมาในชุมชนเดียวกัน แล้วก็มีอายุเท่าๆกัน จนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ก็มีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นคนที่ผมสนิทที่สุด มันชื่อว่าไออาร์ม ซึ่งไออาร์มมันเกิดปีเดียวกันกับผม รวมทั้งพ่อแม่ของเราทั้งสองคน ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กทำให้ผมกับไออาร์มก็มักจะไปไหนไปกัน แล้วก็เที่ยวเล่นด้วยกันอยู่ตลอด แล้วในชุมชนตอนนั้น ในแถบหมู่บ้านที่ผมอยู่ มันก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ท้ายสุด ลึกเข้าไปเกือบกิโล มีสภาพค่อนข้างทรุดโทรม แล้วภายในบ้านหลังนั้น มันก็มีเรื่องน่าสงสารอยู่ ก็คือคนที่อยู่ในบ้าน ที่ชื่อว่าเจ้าบอส มันเป็นคนไม่เต็มบาท แม้อายุจะประมาณ 25-26 แต่ก็กลับมีนิสัยเหมือนเด็ก ทำมาหากินอะไรไม่ได้ จนทำให้ชาวบ้านที่สงสาร ต้องผลัดเปลี่ยนเวรกัน หาข้าวมาให้เจ้าบอสกิน แม่ของผมเล่าให้ฟังว่า สมัยตอนที่บอสเด็กๆพ่อกับแม่ของเจ้าบอส ได้เกิดทะเลาะกันในคืนหนึ่ง จนเกิดเสียงดังลั่นไปทั่วชุมชน แล้วในคืนวันนั้น หลังจากที่พ่อของมันหนีออกไป แม่ของเจ้าบอส ก็เลยฆ่าตัวตาย โดยที่ดื่มยาฆ่าหญ้า พร้อมกับเอายากรอกปากเจ้าบอส แล้วก็เอาหมอนอุดจมูก เพื่อจะทำให้มันตายไป แต่จากเหตุการณ์ในวันนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันรอดมาได้ยังไง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตั้งแต่วันนั้น พ่อของมันก็หายไป ส่วนแม่ของมัน ก็นอนเสียชีวิตอยู่ข้างๆ ตรงที่มันนอนหมดสติอยู่ ทำให้หลังจากนั้น เมื่อเขาพาไปรักษากลับมา เจ้าบอสเลยต้องอยู่บ้านคนเดียว แล้วก็เริ่มอาละวาด ญาติจะพาไปอยู่ด้วยก็ไม่ไป ใครมาช่วยก็ด่าเขาหมด เหมือนกับว่ามันเสียสติ แล้วก็ทำร้ายทุกคนที่เดินผ่าน หรือพยายามเอาข้าวมาให้มันกิน แต่เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับ ว่าทางการแพทย์เขาเรียกว่าอะไร แต่อาการของเจ้าบอสดีขึ้น คือมันเริ่มกลายเป็นเด็กน่ารัก ไม่ทำร้ายใครอีกแล้ว แล้วก็รู้จักไปขอข้าวพระกิน แต่ก็ปรากฏว่า ตั้งแต่วันนั้น สมองของเจ้าบอสหยุดพัฒนา น่าจะเกิดจากการขาดออกซิเจน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ทำให้มีแต่เพียงร่างกาย ที่ค่อยๆโตขึ้นไปตามวัย จนมาถึงตอนที่เกิดเรื่อง ก็เป็นช่วงที่เจ้าบอส อายุประมาณ 25-26 ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าบอสมันเป็นคนขี้เหงา หรือว่าคิดอะไรอยู่ในใจ ทำให้มันชอบออกมาเล่นข้างนอก ออกมาหาเด็กคนอื่นๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่เจ้าบอสเป็นแบบนั้น ด้วยความที่ตัวใหญ่ ทำให้เด็กหลายๆคนกลัว ไปเล่นกับใครเขาก็วิ่งหนี จนมาถึงจุดที่ว่า เจ้าบอสมันชอบมาเล่นกับกลุ่มของผม แล้วด้วยความที่เป็นแบบนั้น มันก็เลยมักจะถูกแกล้ง ถูกทำให้อับอายอยู่เป็นประจำ แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่เจ้าบอสเป็นแบบนั้น แม้ว่าวันนี้จะถูกแกล้ง แต่วันถัดไปก็จะลืม แล้วก็จะมาเล่นกับพวกเราอีก ทำให้เจ้าบอสเริ่มถูกแกล้งเป็นประจำ จนกลายเป็นว่า ไม่ว่าจะไปตรงไหน ก็จะโดนแกล้งอยู่ตลอด ยิ่งโดยเฉพาะไอ้อาร์ม เพื่อนสนิทของผมเอง ที่เห็นเป็นไม่ได้เลย จะต้องหาเรื่องแกล้งตลอด ไม่ว่าจะขี่รถผ่าน จะเดินผ่านไปเจอมัน หรือแม้กระทั่งตอนที่มันมาเล่นด้วย ก็จะต้องหาเรื่องแกล้งอยู่เป็นประจำ จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับไอ้อาร์ม โดยที่ขี่ไปคนละคัน ซึ่งก็กะว่าจะไปซื้ออุปกรณ์มาทำเหยื่อตกปลา แต่ในวันนั้นเองครับ หลังจากที่ขี่ไปเรื่อยๆ จนเมื่อไปถึงในจุดหนึ่ง พวกเราก็เห็นว่า เจ้าบอสมันกำลังนั่งอยู่ที่กองขยะ เหมือนกับกำลังหาอะไรกิน และเมื่อเห็นแบบนั้น ไอ้อาร์มก็เลยจอด แล้วก็พูดกับเจ้าบอสว่า เฮ้ย ทำอะไรวะ กินขยะหรือไง มา ขึ้นมา เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ไป บอสอยากกิน บอสชอบกินก๋วยเตี๋ยว สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น หลังจากที่ไอ้อาร์มจอด แล้วก็บอกให้บอสขึ้นมา ผมก็เห็นว่าเจ้าบอสขึ้นไปซ้อนท้ายของไอ้อาร์ม และเพียงเท่านั้นแหละครับ ไอ้อาร์มก็บอกว่าให้ถ่วงท้ายให้หน่อย เดี๋ยวมันจะยกล้อ และในตอนนั้นเอง ก็ปรากฏว่าทันทีที่เจ้าบอสถ่วง ขยับไปนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์แต่ยังไม่ทันที่จะเกาะ ไอ้อาร์มมันก็เร่งคันเร่งทันทีและเพียงเท่านั้นเลยครับ ด้วยความตัวใหญ่ ความไม่ปกติของเจ้าบอสเลยทำให้มันตกลงมาจนหลังกระแทกกับพื้น ลงไปนอนด้วยความเจ็บปวด มีสีหน้าที่หงิกเกร็ง พร้อมกับเอามือกุมหลัง คือจากภาพที่ผมเห็น ผมรู้ได้เลยครับ ว่าบอสเจ็บปวดมาก แล้วก็จุกจนแทบจะขาดใจ แถมในตอนนั้นเอง ก็มีเพื่อนบางส่วนผ่านมาพอดีทำให้เพื่อนๆขำกัน โดยที่ไม่มีใครช่วยเลยสักคน แม้แต่ตัวของผมเอง แต่ก็โชคดีที่หลังจากนั้น เจ้าบอสไม่เป็นอะไรมาก หัวไม่ฟาดกับพื้น ได้แต่เพียงน้ำตาไหล แล้วก็เดินกลับไปทางบ้านของตัวเอง วันนั้นก็จบไป เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทว่าจากที่ปกติจะแกล้งกันแค่เล็กๆน้อยๆ แต่ในวันนั้นมันค่อนข้างจะหนักพอสมควร เลยกลายเป็นว่า หลังจากที่เจ้าบอสตกรถ เจ้าบอสมันก็เริ่มจำ คือไม่ว่าจะเดินอยู่ที่ไหน จะนั่งกินข้าว จะเจอกันที่วัด หรือจะเจอเดินอยู่ข้างถนน เมื่อเห็นไอ้อาร์ม เจ้าบอสมันก็จะวิ่งหนี แล้วก็บอกว่านี่คือคนเลว ไอ้อาร์มคือผีร้าย แล้วถ้าหากว่ามันตาย มันจะกลับมาเอาไอ้อาร์มไป โอ้โห เวรแล้ว เป็นเรื่องแล้ว มันอาฆาตแล้วมึง มึงไปขอโทษมันเลย มันชอบกินก๋วยเตี๋ยว มึงซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้มันกินก็ได้ เดี๋ยวให้มันลืมก่อน ให้มันหายโกรธก่อน เดี๋ยวข้าค่อยซื้อของไปให้มันกิน หลังจากที่ผมคุยกับไอ้อาร์ม ซึ่งไอ้อาร์มมันก็โอเค และถึงแม้เจ้าบอสจะโกรธ แต่พวกเราก็ยังขำกัน แล้วก็ไม่คิดอะไรมากไปกว่านั้น จนหลังจากวันนั้น มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่นั่งคุยกันอยู่ กำลังนั่งกินข้าวกันไป อยู่ๆ ไอ้อาร์มมันก็หันหน้ามา แล้วมันก็บอกว่า มันนึกอะไรได้อย่างหนึ่ง อยากหาอะไรเล่นสนุกสนุก ผมก็เลยถามว่าอะไร และสิ่งที่ไอ้อาร์มบอกครับ มันได้บอกกับผมว่า ที่ไอ้บอสบอกว่ามันเป็นผี งั้นเดี๋ยววันนี้ เราไปหลอกผีไอ้บอสกันไหม น่าจะสนุกดี เอาแค่พอขำๆ ไม่ได้หลอกอะไรมากมาย วันนั้นผมก็สองจิตสองใจ แต่ก็ไม่อยากขัด มันว่ายังไงก็ว่าตามกัน จนในคืนวันนั้น เราสองคนก็ไปกันเลยครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านของเจ้าบอส และเมื่อไปถึง ผมก็เห็นว่า บอสที่อยู่บ้านคนเดียว มันก็ปิดไฟหมด บรรยากาศทุกอย่างเงียบสงบ เหมือนกับจะไม่มีคนอยู่ ซึ่งผมก็พอรู้มาว่า เจ้าอาวาสจากวัดข้างๆ มักจะสอนให้บอสประหยัด เพราะว่าวัดเป็นคนจ่าย พ่วงค่าไฟมาที่บ้านของบอส ตอนนั้นผมก็ยืนดู ดูว่าไออาร์มจะทำยังไง แล้วผมก็เห็นว่า หลังจากที่ไออาร์มเดินเข้าไป มันก็ไปเจอบันไดอยู่อันหนึ่ง ที่วางอยู่ใต้ถุนบ้าน มันก็เลยหยิบมาพาดกับหน้าต่าง ซึ่งเป็นบานเดียวที่เปิดอยู่ และหลังจากนั้น ผมก็เห็นว่าไออาร์มมันถอดเสื้อออกมา แล้วก็เอามาคลุมหัวของตัวเอง เพื่อจะปีนขึ้นไป แล้วก็จะหลอกผีเจ้าบอส แล้วในตอนนั้นเอง ผมก็เห็นอีกว่าไออาร์มหยิบมะพร้าวมาลูกหนึ่ง ซึ่งเป็นมะพร้าวที่ตกอยู่แถวๆนั้น เอามาถือไว้ข้างลำตัว เพื่อทำเหมือนกับเป็นหัวคน ทำว่าตัวเองเป็นผีหัวขาด แล้วเมื่อปีนขึ้นไป มันก็กะว่า พอเจ้าบอสเห็น มันจะโยนลูกมะพร้าวเข้าไป เพื่อทำให้เจ้าบอสกลัว แล้วก็ทำให้เกิดเสียงดัง แต่เพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ไอ้อาร์ม ปีนขึ้นไปแล้วก็คือ ยังไม่ทันที่จะหลอกผี ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า เจ้าบอสมีอาการตกใจ จนร้องตะโกนขึ้นมาเสียงดัง และเพียงเท่านั้นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ไอ้อาร์ม ถูกเจ้าบอสเอาไม้ฟาด โดยที่ฟาดออกมาจากด้านในบ้าน ฟาดมาที่ตัวของไอ้อาร์ม โดยที่ฟาดแบบไม่ยั้ง จนไอ้อาร์มที่พยายามปัดป้อง ก็ตกลงมาจากบ้านหลังนั้น ในวินาทีนั้นเอง ทำให้ไอ้อาร์มตกบันได ลงมากระแทกกับพื้นเสียงดัง จนต้องนอนร้องครวญคราง และเมื่อผมวิ่งเข้าไป ผมก็พบว่า ไอ้อาร์มข้อมือขวาหัก ศีรษะแตก เลือดไหลออกมาเป็นทางยาว จนต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาล จากสิ่งที่เกิดขึ้น ผมกับไอ้อาร์ม เลยต้องเก็บเป็นความลับเพราะจะบอกใครก็ไม่ได้ จะบอกว่าถูกเจ้าบอสตี เพราะขึ้นไปแกล้ง ก็คงบอกไม่ได้ เลยได้แต่บอกว่าตกต้นไม้ เพราะจะขึ้นไปเก็บมะม่วง แต่กลับพลาดตกลงมา หลังจากวันนั้น ไอ้อาร์มมันพูดเลยครับ มันบอกว่ามันแค้นมาก แล้วถ้ามันหายเมื่อไหร่ มันจะจัดหนัก จะเอาคืนอย่างหนักแน่นอน จนจากวันนั้น เวลาก็ผ่านไปประมาณ2 เดือน จนมาถึงตอนที่ไอ้อาร์มเริ่มหาย แล้วก็ถอดเฝือกได้แล้ว และหลังจากนั้น อีกเพียงไม่กี่วัน ไอ้อาร์มมันก็มารับผม แล้วก็บอกว่า ถึงเวลาแล้ว ที่จะไปเอาคืนเจ้าบอส วันนั้นก็เลยขี่รถไปกัน โดยที่แวะไปที่ร้านค้าร้านหนึ่ง ก่อนจะซื้อเชือกป่านม้วนใหญ่ น่าจะยาวประมาณสัก10 เมตร ขนาดประมาณ1ข้อนิ้วมือ เพื่อไปที่บ้านของเจ้าบอส แล้วจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เย็นวันนั้นเมื่อไปถึง ผมไม่รู้เลยครับ ว่าไอ้อาร์มจะทำอะไร แล้วผมก็เห็นว่าเมื่อไปถึงบ้าน แล้วเดินเข้าไปในเขตบ้านของเจ้าบอส ไอ้อาร์มก็ตะโกนขึ้นมาเลยว่า มันจะขอโทษ จะไม่แกล้งอีกแล้ว แล้วก็แวะซื้อของมาให้กิน เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่ อยากให้ลงมานั่งกินข้างล่าง จะได้มานั่งเล่นด้วยกัน มาสิ ลงมากินก๋วยเตี๋ยว ลงมาเถอะบอส อาร์มขอโทษ อาร์มจะไม่แกล้งบอสแล้ว และสิ่งที่ผมเห็นตอนนั้น ผมได้เห็นว่า เจ้าบอสมันก็กล้ากลัว เหมือนกับไม่ยอมเชื่อใจ แต่ก็น่าจะเป็นเพราะว่า เวลามันผ่านมานานมากแล้ว ทำให้บอสมันลืม เริ่มไว้ใจ แล้วก็ยอมลงมาหาไอ้อาร์ม แต่เพียงเท่านั้นเลยครับ ทันทีที่บอสเดินลงมา สิ่งที่ไอ้อาร์มทำก็คือ มันต่อยหน้าของเจ้าบอสเลยครับ พร้อมกับเตะซ้ำไปอีก 2-3 ที โดยที่เจ้าบอสไม่สู้ ไอ้อาร์มก็เลยเอาเชือก มามัดมือมัดเท้าของเจ้าบอส แล้วก็จับให้นอนอยู่แบบนั้น เฮ้ย มึงช่วยกูหน่อยสิวะ ช่วยกูจับหน่อย ตัวแม่งอย่างหนัก เดี๋ยวจับใส่โอ่งแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย กูว่ามึงพอแล้ว มึงจะทำอะไรมันขนาดนั้น มันไม่รู้เรื่องหรอก สงสารมัน แต่หลังจากนั้น ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ทำตามที่ไออาร์มสั่ง แล้วสิ่งที่ทำก็คือ ไออาร์มบอกให้ผมช่วยจับ ช่วยยกเจ้าบอสใส่ลงในโอ่ง แต่เป็นโอ่งที่ไม่มีน้ำ มีแค่ประมาณคืบเดียว แล้วหลังจากนั้น ไออาร์มก็เดินไปหลังบ้าน หยิบรังมดแดงมารังหนึ่ง ก่อนจะโยนใส่ซ้ำลงไปในโอ่ง แล้วก็ปิดฝา ก่อนจะนั่งลงทับที่ฝาโอ่งทันที และก็นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความทรมาน จะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้ ได้แต่ดิ้นอยู่ในโอ่ง แล้วก็ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา จนผมบอกได้เลยครับว่า ผมทนไม่ไหวอีกแล้ว ก็เลยกระชากตัวของไอ้อาร์มลง แล้วก็เปิดฝาโอ่งเพื่อจะช่วยเจ้าบอสออกมา ในวินาทีนั้น ผมเห็นเจ้าบอสร้องไห้ ยกมือไหว้พวกเราตลอด ผมก็เลยแกะเชือกแล้วก็บอกให้ไอ้อาร์มกลับบ้านมา จนหลังจากวันนั้น ผมแทบไม่ได้ยุ่งกับไอ้อาร์มอีก เพราะยังสะเทือนใจไม่หาย แล้วผมก็พบว่า หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมขี่รถไปหน้าบ้านของเจ้าบอส แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ผมเห็นเจ้าบอสมันนอนอยู่หน้าบ้าน ผมก็เลยจอดดู แต่คุณผู้ฟังครับ พอเจ้าบอสเห็นผมเท่านั้นเลยครับ เจ้าบอสก็ลุกหนี รีบวิ่งขึ้นบ้าน แล้วก็รีบปิดประตูทันที คือมันชัดเลยครับ ว่าเจ้าบอสกลัวมาก แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมสังเกตได้ก็คือว่า บริเวณตามเนื้อตัวของเจ้าบอสมีแต่รอยแดงหมดเลย น่าจะมาจากการถูกมดกัด และทุกๆ ครั้งที่ผมขี่ผ่านมา ถ้าหากว่าผมจอด หรือจะเดินเข้าไปหามัน เจ้าบอสมันก็จะวิ่ง แล้วก็จะรีบหนีขึ้นบ้านทุกครั้ง จนถึงในวันหนึ่ง ที่ผมตัดสินใจว่า ผมจะซื้อยาเข้าไปให้มัน เลยไปจอดแวะที่ร้านขายยา เพื่อซื้อยาแก้คันมาหลอดหนึ่ง ก่อนจะขี่รถไปหาไออาร์มแล้วก็บอกให้ซ้อนกันมา จะพาไปขอโทษเจ้าบอส เพราะสิ่งที่มันทำ มันทำมากเกินไป แล้วสภาพของเจ้าบอสตอนนี้ มันก็ทรมานมากแล้ว ในวันนั้น ผมเลยขับซ้อนพากันไป จนเมื่อไปถึงบ้านของเจ้าบอส ในช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็น ผมก็จอดรถห่างประมาณหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆเดินย่องกันเข้าไป จนในที่สุดครับ เมื่อเดินเข้าไปถึงบ้านของเจ้าบอส ผมก็พบว่า ผมเห็นมันนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน ในสภาพที่เป็นแผลทั้งตัว มีแต่รอยแดงทั่วไปหมด โดยที่กำลังเกา กำลังคันด้วยความทุกข์ทรมาน ซึ่งน่าจะเพราะแพ้พิษมดแดง ผมก็เลยตะโกนออกไปเลยครับ ตะโกนบอกให้หยุด อย่าวิ่งหนี วันนี้ผมซื้อยามาให้ จะได้ทาให้หายคัน แต่ในตอนนั้นเองครับ ทันทีที่บอสเห็นพวกผม บอสก็จะวิ่งแล้วครับ แต่ไออาร์มก็ตะโกนขึ้นมา โดยที่มันบอกว่า อย่าวิ่ง ถ้าหากจะหนีอีก มันจะจับใส่โอ่งแล้วก็จะขัง จะไม่ให้ออกมาอีกแล้ว เท่านั้นแหละครับ เจ้าบอสก็ถึงกับหยุด ยกมือไหว้จนตัวสั่น แล้วก็ยอมนั่งลงทันที ผมก็เลยบอกว่าขอโทษ แล้วก็ยื่นยาแก้คันไปให้มัน แต่ในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่นั่งคุยกันอยู่สักครู่หนึ่ง ไอ้อามก็บอกว่ามันปวดปัสสาวะ อยากจะไปเข้าห้องน้ำมันเลยจะขอเดินขึ้นไปบนบ้าน แล้วมันก็เดินขึ้นไป สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น ผมเห็นเจ้าบอสจ้องมองไอ้อาร์ม โดยที่จ้องมองแบบตาไม่กระพริบ จนผมยอมรับเลยครับ ว่าเป็นสายตาที่น่าขนลุกมาก มองเหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อ แล้วก็อยากจะเอาคืนให้ถึงที่สุด แต่ผมก็ไม่คิดอะไรมาก พยายามคิดว่าตัวเองคิดไปเอง แต่ในตอนนั้นเองครับ ขณะที่ผมนั่งอยู่ข้างล่างกำลังนั่งคุยกับเจ้าบอส แต่ในช่วงเวลาหนึ่ง ผมก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงที่ฝ่าความเงียบออกมา คือมันเป็นเสียงที่เหมือนกับว่า มีคนเอาเท้าเตะผนัง หรือกำลังเอามือทุบไม้ พยายามเอาตัวรอด หรือพยายามกระเสือกกระสน เพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมงงเลยครับ แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ผมก็หาที่มาของเสียงนั้นไม่เจอ แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในวินาทีนั้นเอง เจ้าบอสก็พูดขึ้นมา โดยที่บอกกับผมว่า มีคนอยู่ข้างหลัง ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองเดินไปดูสิ ถึงตอนนั้น ผมงงมากเลยครับ ว่าเจ้าบอสพูดอะไร แล้วคนหมายถึงอะไร ผมก็เลยลุกจากที่นั่ง แล้วก็เดินไปดูตามที่บอสบอก และทันทีที่ผมเดินไป เพียงเท่านั้นเลยครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ผมแทบช็อก จนถึงกับเข่าอ่อน แล้วก็ล้มลงทันที เพราะสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ผมเห็นร่างของเจ้าบอสผูกคอตายเสียชีวิตไปแล้ว ศพห้อยอยู่กับคานใต้ถุนบ้าน แล้วที่มาของเสียงนั้น ก็คือขาของเจ้าบอสกำลังแกว่งไปตามลม กระแทกกับโต๊ะ แล้วก็กระแทกกับเสาบ้านหลังนั้น ผมแทบเป็นบ้าเลยครับทำอะไรไม่ถูก นั่งมองแบบนั้นอยู่เกือบนาที จนในที่สุดเมื่อตั้งสติขึ้นมาได้ ผมเลยคิดว่าผมจะวิ่งขึ้นไปบนบ้าน เพื่อไปลากไอ้อาร์มลงมา แต่เพียงเท่านั้นเลยครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ทันทีที่ผมวิ่งขึ้นไป สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ไอ้อาร์มมันขึ้นไปยืนอยู่บนเก้าอี้กำลังจะมัดเชือก เพื่อจะผูกคอตายเหมือนกัน และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมกระโดดถีบเลยครับ จนในอาร์มล้มลงมา ผมเลยพยายามลากตัวของมัน ลงมาจากบ้านของเจ้าบอส ซึ่งในขณะที่กำลังลงมา ในตอนนั้นเองแหละครับ สิ่งที่ผมได้ยินก็คือ เจ้าบอสตะโกนตามหลังของพวกเรามา โดยที่บอกกับพวกเราว่า วันนี้ พวกเอ็งยังไม่ถึงคาด แต่วันหน้า พวกเอ็งไม่รอดแน่ หลังจากที่ได้ยินแบบนั้น ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเสียงมาจากไหน จะมาจากศพที่ผูกคอตาย หรือมาจากอะไรก็ไม่รู้ ที่นั่งคุยอยู่กับผมเมื่อสักครู่นี้ และในตอนนั้นเอง หลังจากที่ไออาร์มได้สติ ไออาร์มก็บอกกับผมว่าที่มันขึ้นไปผูกคอตาย เป็นเพราะว่าบอสจับมันขึ้นไป โดยที่มันขัดขืนไม่ได้เลย ทำได้เพียงแค่กระพริบตา แล้วแม้จะพยายามตะโกนเรียกผม แต่ก็ไม่มีเสียงออกมา จนหลังจากนั้น เมื่อตำรวจมาถึง ทางตำรวจก็สรุปว่า บอสผูกคอเสียชีวิตไปแล้ว น่าจะตั้งแต่เมื่อวานนี้ กลิ่นก็เลยยังไม่ออก แล้วก็เป็นความจริงที่ว่า เชือกที่เจ้าบอสใช้ มันก็คือเชือกป่าน ที่หนาประมาณ1ข้อนิ้ว ที่ไออาร์มเคยเอาเข้ามา ในวันที่จับเจ้าบอสมัด แล้วก็ขังเอาไว้ในโอ่ง จากเหตุการณ์นั้น สรุปก็คือ แม้บอสจะฆ่าตัวตายเอง แต่สาเหตุจริงๆก็คือ มาจากการถูกกลั่นแกล้ง ที่เจ็บทั้งกายและใจ รวมทั้งโดนอย่างไม่จบสิ้น แล้วก็มีคำพูดคำหนึ่ง ที่ยังติดหูมาถึงปัจจุบัน ซึ่งนั่นก็คือเสียงของเจ้าบอส ที่ตะโกนบอกกับพวกเราว่า แม้วันนี้ พวกเอ็งจะยังไม่ถึงคาด แต่วันหน้า พวกเอ็งไม่รอดแน่ ซึ่งคำพูดนั้นเป็นสิ่งที่ผมจำไม่เคยลืม แม้จะผ่านมาแล้วเป็น10 ปี แล้วก็คิดว่า เวรกรรมเหล่านั้น คงจะตกถึงพวกเราในสักวันหนึ่ง